สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่นเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขันบุคคลทั่วไปกรณีที่ยังไม่ได้เป็นข้าราชการ และสอบคัดเลือกสายงานผู้บริหาร ต่างๆนะครับก็ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายต่างๆหรือตำแหน่งรองปลัด ในส่วนที่ต้องสอบข้อกฎหมายด้วยไม่ว่าจะเป็นของอบต.ของเทศบาลของอบจ.และของเมืองพัทยาก็สามารถใช้ข้อสอบชุดนี้ ไปเป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้ สำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่81กัน ข้อที่81โจทย์ถามว่าคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กรรมการในข้อใดมาแทนอธิบดีกรมการปกครองโดยตำแหน่ง กไก่เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ขไข่ปลัดกระทรวงมหาดไทย คควายอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น งองูเลขาธิการกพ.จจานรองอธิบดีกรมการปกครองข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ข้อนี้ เฉลยเลยนะครับข้อ81ข้อ81เฉลยข้อคอควายนะครับอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น อธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็คือ อธิบดี กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นมาแทน อธิบดีกรมการปกครอง ซึ่งในกฎหมาย นะครับก็แต่ก่อนเป็นอธิบดีกรมการปกครองปัจจุบันก็เป็นอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นซึ่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้แยกมาจากกรมการปกครองนะครับ ตัวอธิบดีในตำแหน่ง โดยตำแหน่งก็ จึงได้เปลี่ยนไปนะครับ อธิบายขยายความนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นตามพระราชกฤษฎีกาแก้ไขบทบัญญัติให้สอดคล้องกับการโอนอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการ ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมพ.ศ. 2545 พ.ศ. 2545 มาตรา 37 ในพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2542 ให้แก้ไข คำว่าอธิบดีกรมการปกครองเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ประกอบ กับพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2542 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 2 พ.ศ. 2549 ในหมวดที่ 1 คณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มาตรา 6 บัญญัติว่าให้คณะกรรมการคณะหนึ่ง เรียกว่าคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประกอบด้วยวงเล็บ1นายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธานวงเล็บ2รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงศึกษาธิการปลัดกระทรวงสาธารณสุขเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาเลขาธิการกพเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ และอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ซึ่งมาแทนอธิบดีกรมการปกครองนั่นเอง วงเล็บ3ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน12คนประกอบด้วยผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัด2คนผู้บริหารเทศบาล3คนผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบล5คนและผู้บริหารกรุงเทพมหานครผู้บริหารเมืองพัทยาหรือผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีกฎหมายจัดตั้งขึ้นรวม2คน ทั้งนี้โดยให้ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละประเภทคัดเลือกกันเองตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่นายกรัฐมนตรีกำหนดวงเล็บ4ผู้ทรงคุณวุฒิ จำนวน12คนประกอบด้วยบุคคลซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านการบริหารราชการแผ่นดินด้านการพัฒนาท้องถิ่นด้านเศรษฐศาสตร์ด้านการปกครอง ส่วนท้องถิ่นในสาขารัฐศาสตร์หรือรัฐประศาสนศาสตร์และด้านกฎหมายทั้งนี้การสรรหาผู้ทรงคุณวุฒิให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่นายกรัฐมนตรีกำหนด วรรคท้ายให้หัวหน้าสำนักงานคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นเลขานุการคณะกรรมการซึ่งตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปัจจุบันก็เปลี่ยนชื่อเป็นผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นเลขานุการคณะกรรมการนั่นเองนะครับ ก็สรุปนะครับข้อนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับ กฎหมาย2ตัวด้วยกันก็คือพระราชกฤษฎีกาแก้ไขบทบัญญัติให้สอดคล้องกับการโอนอำนาจหน้าที่ของ ส่วนราชการให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมพ.ศ. 2545 ในมาตรา 37 และก็ พระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2542 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 2 พ.ศ. 2549 ในมาตรา 6 ท่านก็ลองไปดู เพิ่มเติมเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับว่าคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประกอบด้วย คณะกรรมการใครเป็นประธาน คณะกรรมการโดยตำแหน่ง มีกี่คนมีตำแหน่งไหนบ้าง ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีจำนวนกี่คนผู้ทรงคุณวุฒิมีจำนวนกี่คนและใครเป็น เลขานุการคณะกรรมการ ข้อสอบชุดนี้ก็เคยออกมาแล้วนะครับท่านลงไปทำความเข้าใจในมาตรา 6 นะครับ ถ้าท่านจะติดตามแนวข้อสอบการเฉลยแนวข้อสอบข้อต่อไปข้อต่อไปท่านก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook ผมมีทั้งหมด4 Facebook ด้วยกัน เฟซที่ 1 ประพันธ์ เวารัมย์ส่วน Facebook ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ก็จะต่อท้ายด้วย ประพันธ์ เวารัมย์ Facebook ที่ 2 ประพันธ์ เวารัมย์ Facebook ที่ 3 ประพันธ์ เวารัมย์ Facebook ที่ 4 ช่องทางเพจก็ชื่อประพันธ์ เวารัมย์ ในช่องทาง YouTube ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์แบ่งปันความรู้สู่ความก้าวหน้า ในช่องทาง TikTok ก็ชื่อประพันธ์ เวารัมย์ ส่วนภาษาอังกฤษก็จะเป็น @ประพันธ์2523 @prepun2523 สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อ 81 ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ